วันนี้ราคาข้าวภาคอีสานบ้านเรานะครับ ปรับขึ้นเกือบทุกจังหวัดครับ ราคาดีครับ พี่น้องเกษตรกรครับดีใจนะครับ มีกำลังใจสู้ต่อครับ พี่น้องได้เฮราคาข้าวดีทางภาคอีสานบ้านเราครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะไปอัปเดตราคาข้าวเปลือกครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับนายกสมาคมชาวนาไทยครับ แจ้งข่าวดีครับ วันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ที่จะถึงนี้นะครับ รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ นั่งหัวโต๊ะประชุมอนุกรรมการการผลิตลุ้นข่าวดีครับพี่น้องครับ ไฟเขียวเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ วงในสะพัดเลยครับพี่น้องครับ อาจจะต้องโยกงบประมาณนะครับปุ๋ยคนละครึ่งจ่ายแทนจากงบประมาณที่ไม่สามารถจ่ายซ้ำซ้อนได้นะครับ ต้องรอลุ้นกันครับพี่น้องครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พบกับช่อง BanBan OnTour ครับ วันนี้มาอัปเดตราคาข้าวเปลือกประจำวันจันทร์ที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ราคาข้าวสดนะครับ ราคาปรับขึ้นภาคอีสานมาเรานะครับ หลายจังหวัดครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นราคาที่ดีครับ ราคาข้าวเปลือกสดนะครับ เมื่อวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ถือว่ารับซื้อราคาที่สูงที่สุดในภาคอีสานครับพี่น้องครับ ราคาดีมากครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับบุรีรัมย์รับซื้อกิโลกรัมละ 11 บาท 80 ตังค์ถึง 12 บาท 20 ตังค์ครับพี่น้องครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับอำเภอนางรองครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับ รับซื้อราคาข้าวสดนะครับกิโลกรัมละ 12 บาท 30 ตังค์ครับ เมื่อวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ยครับพี่น้องเกษตรกรครับได้รับผลกระทบต่อการฝนตกนะครับ บางพื้นที่นะครับภาคอีสานมาเรานะครับ ก็ไม่มีผลกระทบต่อราคาข้าวครับ ก็ช่วงนี้นะครับราคาข้าวปรับขึ้นนะครับ พี่น้องเกษตรกรครับภาคอีสานบ้านเราครับ ได้เฮทางภาคครับ ราคาข้าวดีครับ ปีนี้ครับ ปีนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรครับ เก็บเกี่ยวข้าวนะครับ แล้วก็ข้าวมีคุณภาพนะครับ เม็ดสวยนะครับ ราคาก็โดนใจนะครับ ช่วงนี้ถ้าเป็นราคาแบบนี้นะครับ พี่น้องได้เฮกันยาวๆครับพี่น้องครับ ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลิสดนะครับ รายจังหวัดภาคอีสานของเรานะครับ บางจังหวัดผมอาจจะไม่ได้รายงานครบทุกจังหวัดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ราคาข้าวเปลือกสด 67/68 ครับ ความชื้นที่ไม่เกิน 25% ครับ ข้าวเปลือกสดนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อกิโลกรัมละ 12 บาทถึง 12 บาท 20 ตังค์ครับ จังหวัดนครราชสีมาครับ รับซื้อกิโลกรัมละ 12 บาทถึง 12 บาท 40 ตังค์ครับ จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อกิโลกรัมละ 11 บาท 90 ตังค์ถึง 12 บาท 50 ตังค์ครับ จังหวัดขอนแก่นรับซื้อกิโลกรัมละ 12 บาทถึง 12 บาท 40 ตังค์ครับ จังหวัดยโสธรรับซื้อกิโลกรัมละ 11 บาท 80 ตังค์ถึง 12 บาท 40 ตังค์ครับ จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อกิโลกรัมละ 12 บาทถึง 12 บาท 30 ตังค์ครับ จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อกิโลกรัมละ 11 บาท 80 ตังค์ถึง 12 บาท 40 ตังค์ครับ จังหวัดสุรินทร์รับซื้อกิโลกรัมละ 12 บาท ราคาข้าวเปลือกสดหอมมะลินะครับที่ผมกล่าวมานี้ครับคือราคากลางจากสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับ แต่ว่าราคาครับการกำหนดราคานะครับขึ้นอยู่แต่ลานรับซื้อแต่ละโรงสีแต่ละพื้นที่ด้วยครับ วันนี้นะครับอำเภอนางรองนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับรับซื้อสูงสุดอยู่ที่กิโลกรัมละ 12 บาท 50 ตังค์ครับพี่น้องครับเป็นราคาที่สูงครับ วันนี้นะครับราคาขยับขึ้นครับมีจังหวัดนครราชสีมานะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดขอนแก่นนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับ ราคาข้าวเปลือกสดนาปีก็ราคาดีนะครับ มาดูราคาข้าวเปลือกเจ้านาปรังกันบ้างครับพี่น้องครับ ความชื้นที่ 25%ครับ ราคาขยับขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ ถือว่าราคาดีขยับดีขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องครับ กรุงเทพมหานครรับซื้อตันละ 8,100 บาทถึง 8,500 บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ 8,400 บาทถึง 8,800 บาทต่อตัน จังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ 7,800 บาทถึง 8,200 บาทต่อตัน จังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ 8,600 บาทถึง 9,000 บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 8,400 บาทถึง 8,800 บาทต่อตัน จังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ 8,400 บาทถึง 8,800 บาทต่อตัน จังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ 8,500 บาทถึง 8,900 บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 8,200 บาทถึง 8,600 บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ 8,200 บาทถึง 8,600 บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 8,300 บาทถึง 8,700 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 8,400 บาทถึง 8,800 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 8,200 บาทถึง 8,600 บาทต่อตัน จังหวัดอยุธยารับซื้อตันละ 8,300 บาทถึง 8,700 บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 8,400 บาทถึง 8,800 บาทต่อตัน จังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ 8,400 บาทถึง 8,800 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ 8,200 บาทถึง 8,600 บาทต่อตัน จังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ 8,400 บาทถึง 8,800 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ 8,200 บาทถึง 8,600 บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ 8,200 บาทถึง 8,600 บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 8,400 บาทถึง 8,800 บาทต่อตันนี้ครับราคาข้าวเปลือกเจ้าครับปรับขึ้นมีจังหวัดนนทบุรี จังหวัดอยุธยา จังหวัดพิจิตร จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกหอมปทุมนาปีครับ67/68ครับความชื้นที่ 25%ครับพี่น้องครับ จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 11,500 บาทถึง 1,700 บาทต่อตัน จังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ 13,400 บาทถึง 13,600 บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 12,600 บาทถึง 13,000 บาทต่อตัน จังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ 12,800 บาทถึง 13,000 บาทต่อตัน จังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ 12,200 บาทต่อตัน จังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ 12,900 บาทถึง 13,000 บาทต่อตัน จังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ 12,500 บาทต่อตัน ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกแห้งหอมมะลินะครับนาปี 67/68 ครับความชื้นไม่เกิน 15%ครับที่พี่น้องเก็บเกี่ยวแล้วตากนะครับก็ราคาดีเช่นกันครับ จังหวัดสุรินทร์รับซื้อตันละ 13,200 บาทถึง 14,000 บาทต่อตัน จังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ 14,900 บาทถึง 15,200 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีครับรับซื้อตันละ 13,600 บาทถึง 13,800 บาทต่อตัน จังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ 13,500 บาทถึง 14,800 บาทต่อตัน จังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ 14,200 บาทถึง 14,700 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 13,500 บาทถึง 14,500 บาทต่อตัน จังหวัดหนองบัวลำพูรับซื้อตันละ 14,000 บาทต่อตัน จังหวัดหนองคายรับซื้อตันละ 13,500 บาทถึง 14,100 บาทต่อตัน จังหวัดมุกดาหารรับซื้อตันละ 13,500 บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 14,300 บาทถึง 14,700 บาทต่อตัน จังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 13,800 บาทต่อตัน จังหวัดนครพนมรับซื้อตันละ 13,000 บาทถึง 13,900 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 13,300 บาทถึง 14,000 บาทต่อตัน จังหวัดกาฬสินธุ์รับซื้อตันละ 14,200 บาทถึง 15,000 บาทต่อตัน ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ ภาคเหนือตอนล่างนะครับกับภาคกลางที่มีการปลูกข้าวหอมมะลินาปีครับ 67/68 ครับก็ราคาดีเช่นกันครับพี่น้องครับ ความชื้นที่ 15%ครับจังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ 14,000 บาทถึง 14,500 บาทต่อตัน จังหวัดสระแก้วรับซื้อตันละ 14,000 บาทต่อตัน จังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ 14,800 บาทถึง 15,200 บาทต่อตัน จังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ 14,500 บาทถึง 15,500 บาทต่อตัน จังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ 12,500 บาทถึง 12,700 บาทต่อตัน จังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ 13,500 บาทถึง 13,700 บาทต่อตัน จังหวัดสุโขทัยรับซื้อตันละ 11,800 บาทถึง 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ 13,500 บาทถึง 14,100 บาทต่อตัน ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกเหนียวเม็ดยาวนาปี 67/68 ครับความชื้นที่ 15%ครับพี่น้องครับ จังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ 11,200 บาทถึง 12,600 บาทต่อตัน จังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,500 บาทต่อตัน จังหวัดสกลนครรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 12,100 บาทต่อตัน จังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ 1,500 บาทถึง 11,000 บาทต่อตัน จังหวัดมหาสารคามรับซื้อตันละ 12,000 บาทถึง 13,000 บาทต่อตัน จังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ 11,000 บาทถึง 12,000 บาทต่อตัน ครับราคาข้าวเปลือกหอมมะลิ 105 นะครับราคาดีนะครับภาคอีสานบ้านเรานะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับขายข้าวได้ราคาดีนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยครับสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ